ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน
สนับสนุนโดย บ้าน ที่ดิน คอนโด จากแบม
Good Governance ท้องถิ่นไทยเพื่อประชาชนวันนี้เรามาอยู่ที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่สำคัญด้านซ้ายเราอยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีไปดูว่านายกเศรษฐ์ท่านทำสิ่งที่วิเศษให้คุณภาพชีวิตกับพี่น้องคนปัตตานีได้อย่างไรไปชมกันค่ะสวัสดีค่ะท่านนายกค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชม มาครบหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูว่าท่านนายกของฉันวิสัยทัศน์เด่นชัด12อำเภอ14อำเภอเท่าไหร่ก็ได้หมดนี่แค่เกียรติบัตรแต่เด่นชัดคือถ้วยรางวัลผลงานที่ทำเพื่อพี่น้องประชาชนจนกระทั่งทุกภาคส่วนได้เล็งเห็นว่า น่ามอบรางวัลเพราะว่าเป็นการการันตีผลงานอันดีๆของนายกเศรษฐ์ค่ะงานที่จะออกไปตรวจออกไปแก้ไขกับพี่น้องในจังหวัด12อำเภอ
สุขภาพเนี่ยก็คือว่าต้องดูแล 24 ชั่วโมง
ใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นก็คือว่าจะป่วยตอนไหนก็พร้อมอยู่แล้ว
ก็พร้อม
ที่จะให้บริการ
ถ้าไม่ดีจริงไม่บริหารจัดการจนได้รางวัลมากมายนี่คือเขาเรียกว่านะการการันตีจากผลงาน
นะครับเป็นเมืองประวัติศาสตร์ ที่อยู่กันมานาน นะครับเพราะเดิมเนี่ยก็คือว่าในพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีพี่น้อง ชาวพุทธอยู่ นะครับมุสลิมเพิ่งจะมาอยู่ จีนก็ตามมาทีหลัง นะครับเพราะฉะนั้นก็คือเป็นพื้นที่พหุวัฒนธรรมและก็สัดส่วนที่ลงตัวทั้งประเพณีเชื้อชาติศาสนาอัตลักษณ์ถึงแม้ว่ามันจะมีเหตุการณ์บ้างก็คือเป็นคน
อ๋อครับ
เขาเรียกว่า
คนส่วนน้อยนะ
คนที่มีความเห็นต่างเท่านั้นเองกับรัฐเท่านั้นเองแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาอยู่กันสุขสบาย ฉันพี่น้องกันอยากจะทานอาหารจีนก็ไปได้เลยอยากจะทานอาหารมาลายูได้เลย อาหารพุทธได้เลย
จ้ะ
เอาเครื่องแต่งกายก็เหมือนกันสะท้อนในรูปแบบของอัตลักษณ์ชุดแต่งกายมาลายูอันนี้ชุดไทยถูกไหม
<laughs> ถูกครับ
ชุดจีน กีเผาอย่างเงี้ย
จ้ะ
อันนี้มีเยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะลงตัวทั้งประเพณีมีประเพณีอะไรบ้างมีประเพณีชักพระ ถูกไหมประเพณี งานประเพณีเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว
มี
ออกอีดใช่ไหม มีเทศกาลอิดิลอัฎฮาเทศกาลอิดิลฟิตรีของพี่น้องชาวมุสลิม
นั่น
อย่างเงี้ยนะแล้วก็ไปดูในยุทธศาสตร์ของคุณภาพชีวิตสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนคิดเป็นแผนงานโครงการออกมา
นี่
ถูกไหมฮะตอนนี้คือเราเห็นแล้วก็คือว่าคุณภาพชีวิตเราอาจจะมองตรงที่รายได้ตรงที่การศึกษา
ถูกเลย โอ้สำคัญ
รายได้ของเขาเนี่ยถึงหมื่นไหม นะเราก็เอามารวมแล้วก็สร้างอาชีพให้กับเขาสร้างรายได้ให้กับเขาอย่างนี้เป็นต้นเราก็เกิดเป็นโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำคือชีวิตศาสตร์พระราชาสู่แปลงเกษตรผสมผสานประชารัฐเอาคนจนมาที่มีรายได้ต่ำแต่เราต้องเลือกนะคนจนถ้าเราต้องการให้ประสบความสำเร็จคนจนต้องมีคุณภาพด้วยนะ
ใช่
เราก็เลยกำหนดเป็นหลักเกณฑ์ นะหลักเกณฑ์ก็คือว่าโอเคต้องหนึ่งก็คือต้องเป็นคนที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันนี้แน่นอน
อ๋อ เยี่ยม
สองก็คือฐานะยากจน สามก็คือเป็นคนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
โอ้นี่หลักสำคัญเลย
สี่ก็คือว่าเป็นคนที่มีจิตวิญญาณมีจิตเสียสละมีจิตอาสาเป็นตัวอย่างให้กับกลุ่มอื่นฐานข้อมูลอบจ.ต้องมีฐานข้อมูลที่พร้อมนะ คนคนหนึ่งต้องรู้ให้หมดในตัวคน เราต้องดึงเด็กเยาวชนเนี่ยที่เขา
แล้วก็
มีสมองเขามีไอทีอยู่ในสมองไง
อ่า
ถูกไหมเขาเก่งเขาคล่อง
อ่าเอาเครื่องมือมาใช้
ถูกไหม เขาเอาเขามาใช้แต่ใช้ประสบการณ์เรา ความคิดความอ่านเขาเนี่ยไปไกลกว่าเรามาก เพราะฉะนั้นเราจะไปขวางเขาไม่ได้หรอก แต่เราก็ต้องไปเป็นผู้ประคับประคองให้เขาไปถึงเป้าหมายตอนนี้เรื่องโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย ของอปัตตานีเบาลงสักหน่อยนะ ถ้าเป็นถนนหนทางตอนนี้ก็คือว่าทุกหน่วยงานทำหมด
อ่า
นะเราต้องมุ่งเป้าไปเรื่องของอาชีพเรื่องของการศึกษาแหละ
อืม
ต้องไปมองตรงนั้น ถูกไหมตอนนี้เรารับรพสตใช่ไหมไปดูแลสุขภาพกันไหม
นี่ท่าน เออ
สุขภาพต้องมาก่อนพัฒนาถึงจะเกิด
โอ้โห
จะพัฒนาได้อย่างไรถ้าสมมติประชากรเนี่ย
อย่างอ่อนแอ
ของเราประชาชนยังอ่อนแอติดโรคงอมแงมกันอยู่เนี่ย การศึกษาเนี่ยต้องปรับใหม่หมด
ท่านก็
ถูกไหมถ้าการศึกษามุ่งแต่รับราชการเนี่ยก็ไปกองอยู่ณปัจจุบันในขณะนี้มีทุกจังหวัดนะที่เด็กเยาวชนจบออกมาจากอุดมศึกษานี่ไปกองเป็นโกดังโกดังเลย
อ่า
ถูกไหม นะก็คือว่า GDP ของปัตตานีเนี่ย หรือว่าผลผลิตรวมรายได้รวมเนี่ยของปัตตานีต้องสูง
ต้องถูก
คนครอบครัวหนึ่งต้องได้เงินต้องไม่ต่ำกว่า 20,000 อย่างเงี้ยการดูแลคนให้มีความสันติสุขอย่างนี้คือว่าเราก็เป็นนักบริหารเราเป็นนักปกครอง
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องยึดหลักธรรมาภิบาลอยู่แล้วในการปกครอง
จ้ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนถ้าเป็นผู้เสียภาษีนะทุกคนจะต้องได้ประโยชน์จากรัฐ เราในฐานะที่เป็นนักบริหารนักปกครองแล้วก็นักปกครองท้องถิ่นเนี่ยที่ดูแลทั้งเงินดูแลทั้งคนทุกอย่างเราก็ต้องบริหารให้เกิดความยุติธรรมมีต้นทุนเยอะมากจังหวัดปัตตานี ต้นทุน แหล่งท่องเที่ยวถือว่าต้นทุนเยอะ จะท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ก็มี
อ่า
ท่องเที่ยวแบบประวัติศาสตร์ก็มีปัตตานีเนี่ย อำเภอที่ติดทะเลเนี่ยอยู่4อำเภอจังหวัดปัตตานีจะเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวมาก
อืม
นะ ถ้าอยากจะรู้ลึกซึ้งของปัตตานีต้องอยู่อีกหลายวัน
ท่านนายกเสร็จมองไว้อีกคืออะไรไหม
อืม อืม
เรื่องราวของคนที่ถ้าคนป่วยอ่ะมันก็ดูแลกันยากเพราะฉะนั้นทำยังไงให้คนสุขภาพดี
อืมอืม ใช่ ต้องดูแลทั้งระบบเมื่อกี้ผมก็อบรมเรื่องของ ร้านค้าสะอาด Clean food good taste
Clean food พุทธ
ถูกไหมแล้วผมบอกว่าเติมไปด้วยรับผิดชอบต่อสังคมตอนนี้เราเห็นต่างชาติเข้ามาแล้ว
เป็นการการันตี อ่า
เขาต้องการบริโภคอาหารสะอาด
อ่า
ปลอดภัย
ใช่
เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพเราคนขายไม่รับผิดชอบได้ยังไง ในเรื่องของหลักการความศรัทธาความเชื่อของอิสลามเนี่ยเขาบอกว่า ใครดูแลเด็กกำพร้าจะเข้าสวงสวรรค์ เห็นไหมใหญ่แต่ จะทำได้มันต้องผ่านบททดสอบอย่างมหันต์ ทำได้ไหมเหมือนกับ ยินดีไหมที่ว่าลูกของเราได้แค่นี้แต่เด็กกำพร้าได้มากกว่าเราอย่างเงี้ยเราทำได้ไหมล่ะในสถานการณ์ปัจจุบันทำยากเพราะฉะนั้นทำยากตรงนี้ถ้าเราทำได้เนี่ยสวรรค์ถ้ามีแล้วก็คือต้องช่วยกันดูแลไม่งั้นคือสังคมนั้นก็ต้องรับผิดชอบ นี่คือการดูแลเด็กกำพร้าของอบจ.ปัตตานี
โอ้โห
ข้าราชการผมเนี่ย อบรม คุณธรรมจริยธรรมทุกๆเดือนและผมจะเอาวิทยากรหลากหลายนะ เอาเจ้าคณะจังหวัดมาเอาโต๊ะครูผู้นำจิตวิญญาณบางทีก็ปีหนึ่งเอาจะเอานักเทศจากข้างบน มาให้ความรู้ อ้าวทำไมผมต้องทำโรงเรียนผมเนี่ยทุกอาทิตย์ด้วยซ้ำนะอบรมคุณธรรมจริยธรรมครูนะสาเหตุอะไรที่ผมต้องทำ เพราะว่าผมเห็นก็คือว่าพวกเราอ่อนแอมาก อ่อนแอด้านจิตใจ สุ่มเสี่ยงที่จะกระทำความผิด เนี่ยผมรณรงค์ว่าบุคลากรของผมเนี่ยบริจาคอะไรที่ไม่ต้องใช้เงินคือแจกยิ้ม บริจาคยิ้มอย่างเดียวนี่ถามเลย อำนาจของยิ้มเนี่ยการบริจาคใช้เงินไหม
ไม่ใช่
และถามว่าคนที่ยิ้มให้เพื่อนเนี่ยได้บุญไหมได้บุญ เห็นไหมบริจาครณรงค์บริจาคยิ้มวันนี้ผมเจอลูกน้องยิ้มแล้วยัง เขาตอบกลับมาว่า นายกยังไม่ยิ้มเลย แจกยิ้มและยางอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือนโยบายผมแปลกๆนะเมื่อใดที่เรามีความทุกข์มันจะสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะทุจริตทุกข์ที่ผมไม่เห็นอาจจะเป็นเรื่องของส่วนตัวแต่ทุกข์ที่ผมเห็นและสันนิษฐานว่าจะเกิดความทุกข์จากพวกเราก็คือการกู้เงิน เห็นไหมก็คือว่าเป็นสังคมที่นำมาสู่การ บริโภคนิยมวัตถุนิยมแล้วก็นำไปสู่ของการกู้เงินเพราะผมเห็นน่ะเพราะผมเซ็นรับรองอ่ะ ทุกข์ไหมพอมีทุกข์ขึ้นมาเนี่ยแล้วทำงาน หย่อนยานไหม ได้มาตรฐานไหม นะแล้วก็สุ่มเสี่ยงหนึ่งก็คือมาสายไหมล่ะ ถ้าเครียดขึ้นมามาสายก็ทุจริตเรื่องเวลา
อันดับแรกเลย
ถ้าสมมติอ่ะโอเคอาจจะ หย่อนยานแล้วมีคนมานำเสนอเฮ้ยขอให้เร่งหน่อยอันนั้นไปแล้ว เงินเข้ามาแล้ว ถูกไหมอย่างนี้เป็นต้นมันก็จะสุ่มเสี่ยงต่อการทุจริตเกิดขึ้นเพราะ ต้นเหตุมาจากความทุกข์
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน
พบกับรายการท้องถิ่นไทยเพื่อประชาชน Good Governance ทุกวันศุกร์เวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาที ท้องถิ่นไทยเพื่อประชาชน Good Governance
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน
จะสร้างครอบครัวให้เกิดสันติสุขคุณต้องเข้าใจให้ดีส่วนใหญ่พวกเราเวลาจะอบรมพัฒนาศักยภาพคนอย่างนี้ขึ้นมาก็ปีละครั้งปกติ และอบรมที่ไหนอะ อบรมที่โรงแรม ถูกไหมนี่คือพวกเรานะอบรมและถามว่าประเมินแล้วได้ผลไหมล่ะ ลองไปดูของเราผมอบรมกลุ่มสตรี กลุ่มสตรีของผมเนี่ยสมาชิกกลุ่มสตรีผมเนี่ยมีอยู่ประมาณ 40,000 กว่าคนในโครงการใหญ่ของผมโครงการพัฒนาศักยภาพสตรีของจังหวัดปัตตานี ผมมีโครงการย่อยลงไปที่อำเภอ ผมตั้งเป็นสมาคมสตรีขึ้นมาของจังหวัดปัตตานี แล้วก็เอาดึงชมรม ประธานชมรมของอำเภอ เข้ามาเป็นคณะกรรมการของสมาคม และเราจะมีชมรมทุกๆอำเภอ ผมให้ชมรมทำโครงการเข้าสู่สมาคม อบรมพัฒนาแล้วก็ผมจะดิวกับมหาวิทยาลัยซึ่งเรามีมหาวิทยาลัยฟาตอนีกับมหาวิทยาลัยมอ.สงขลานครินทร์นั่นคือแหล่งวิทยากรเหมือนกับโรงเรียนอยู่ตามอำเภอต่างๆบางพื้นที่ที่เขามีความพร้อมเขาอบรมเดือนละครั้ง
อืม
ในพื้นที่เขามีความพร้อม2 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง พอเรียนหนังสือเรียนไม่จบก็คือมาต่ออาทิตย์หน้าอีก เรียนไม่จบก็ต่ออาทิตย์หน้าอีก แล้วก็ทำอย่างนี้มากี่ปีแล้ว18-19 ปีผมใช้มัสยิดที่มีอยู่700กว่าแห่งอยู่ในพื้นที่ เป็นสถานที่อบรม เป็นไฮไลท์ วันพบปะสตรี ถามว่าคนมาร่วมกี่คน เคยสูงสุด 40,000
โอ้
แล้วก็ เราก็เลยย่อดูแล้วมันเยอะเกินพื้นที่มันเรารองรับไม่ได้แล้วก็ย่อประมาณสัก 20,000 30,000 อย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาเรียกว่าวันพบปะสตรีไม่มีกิจกรรมสันทนาการไม่มีบันเทิง2 วัน 1 คืน ในเนื้อหากิจกรรมก็คือว่า ให้ความรู้ล้วนๆจากวิทยากรต่างประเทศส่วนกลาง
อืม
คนเยอะมากและอยู่ในเต็นท์ ไอโรงแรมมันไม่มี
มันรับไม่ได้หรอก
เต็นท์ใหญ่จ้างออกกันไหนมาเลยเครื่องเสียงอย่างดีโปรเจคเตอร์อย่างดี โปรเจคเตอร์ไม่รู้กี่ตัว แล้วก็เต็นท์ไม่รู้กี่หลัง มีพออบรมเราเลี้ยงอาหารเต็มที่ ถูกไหม เบรกอาหารแล้วก็มีหน่วยงานที่เขา เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมออกบูธ เพราะวิชาการล้วนๆไม่มีร้องเพลงไม่มีเต้นไม่มีอะไร ผมบอกนี่คือไฮไลท์ของงานฝ่ายความมั่นคงบอกว่าโอ้ แล้วจัดยังไงวะคนไม่หนีไปไหน และคนไม่หนีเต็นท์ก็ร้อนแต่วิทยากรเก่ง ผลของการที่เราเนี่ย เราทำมาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นพัฒนาคนนะประชาธิปผมกล้าท้าเลยนะ ในทั้งหมด76จังหวัด นี่โครงการนี้นะ
19 ปีใช่ไหม
ใช่ ผลจากการติดตามเนี่ยก็คือว่าเปลี่ยนแปลง ในครอบครัวที่เข้าร่วมโครงการตรงนี้มาตลอดมันจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตการทำงาน
การอยู่ร่วมกันด้วยของครอบครัวเนี่ย
ใช่ ถูกไหมเพราะการเมืองก็ต้องเกี่ยวข้องกับคนอยู่แล้วนี่ การเมืองต้องอย่างไรการเมืองต้องเลือกผู้นำอย่างไรการเมืองต่อชุมชนอย่างไรการเมืองต่อวิถีชีวิตเราอย่างไรเศรษฐกิจต่ออย่างไรเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกพอถึงเวลาเราต้องเลือกผู้นำเราต้องเลือกแบบไหน
กองเลขานุการเนี่ยจะมีแต่คนสวยๆคัดมานะคะ ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อแอมค่ะ ไอรดายานวิมุตค่ะ
แอม ยาดา
ไอรดาค่ะยานวิมุต
ทำไมไอระดามีหลายคนเหลือเกิน
อ๋อชื่อนี้เฉพาะคนสวยค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมเห็นว่ากองเลขาของเราเนี่ยค่ะน่ารักหมดทุกคนนะคะ มีแต่คนน่ารักไม่ว่าจะเป็นกะของเรานะแต่ละคนสวยๆเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นนิไม่ว่าจะเป็นพี่สาวสวยทุกคนนะคะเราจะคัดเอาขี้เหร่ไปไว้กองอื่น นายกเป็นไงบ้างนายกท่าน
นายกใจดีค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วการทำงานหนักใจไหม
ไม่หนักใจค่ะทำงานโอเคค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นปีนี้2
ค่ะ
ขั้น
สองขั้นแน่นอนค่ะ
โบนัสต่างหากนะ
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญก็คือท่านเป็นคนที่ คือจะดุถ้าเราทำไม่ถูก ไม่ใช่ว่าใจดีทุกอย่างคือทุกอย่างเนี่ยในการทำงานก็คือต้องใช้เหตุและผลแล้วก็ท่านเป็นคนที่ รับฟังเหตุและผลของเรา
ท่านนายกเศรษฐ์เป็นคนที่เข้าใจบริบททุกเรื่องเพราะว่าท่านทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องกีฬา งานวัฒนธรรมทุกเรื่องท่านได้หมดแล้วก็ในเรื่องความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนใน 12 อำเภอของจังหวัดปัตตานีนะครับผมกล้ารับรอง 100% ว่าท่านนายกเศรษฐ์เข้าใจทุกมิติในเรื่องของ
การบริหารจัดการ
การบริหารจัดการ
นายกอะคะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลอะค่ะเป็นนักพัฒนาค่ะเกี่ยวกับการช่วยเหลือประชาชนนะคะเกี่ยวกับผู้ป่วยติดเตียงอะค่ะก็ลงไปให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ยากไร้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะท่านให้ความสำคัญมากค่ะเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่
เล็งเห็นถึง สุขภาพของประชาชนนะคะก็ลงไปช่วยเหลือให้การช่วยเหลืออย่างทั่วถึงค่ะ
มาที่ปัตตานีจะเห็นว่าคุณภาพชีวิตที่ดีและวิสัยทัศน์ที่ท่านนายกเศรษฐ์บอกว่าสิ่งที่มันพิเศษก็คือทำยังไงให้พี่น้องประชาชนคนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีคุณภาพชีวิตดีสุขภาพพลานามัยดีการศึกษาดีเพราะฉะนั้นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อนเยี่ยม วัดช้างให้ ตำบล ควนโนรีอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะเดี๋ยวเราจะไปกราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสกันค่ะ
บารมีหลวงพ่อทวดพระอาจารย์ทิม ท่านก็ปกป้องคุ้มครองให้ญาติโยมพุทธบริษัทที่มาวัด แคล้วคลาดปลอดภัยตลอด ไม่เป็นไรโยมนะเชิญชวนญาติโยมเจริญพร
เรียนเชิญมาที่วัดช้างให้ที่โคกโพปัตตานีแห่งนี้นะคะ พระอาจารย์ท่านพูดตรงๆแล้วทีมงานท่านเมตตากับพวกเรามากทีมสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยและขอบคุณพี่อัยลินนะคะที่จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีพาพวกเรามากราบนมัสการองค์หลวงปู่ทวดและก็ท่านเจ้าอาวาสค่ะพวกเราต้องขอบคุณมากค่ะสาธุญาติศรัทธาที่มากราบหลวงปู่ทวดที่วัดช้างให้แห่งนี้ค่ะเยอะแยะมากมายทางต้องกราบขอบพระคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีนะคะโดยท่านนายกเศรษฐ์นะคะก็พาพวกเรามาที่มากราบหลวงปู่ทวดแล้วเราจะโชคดีมีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ศาลเจ้าแม่ลิ้มกระเหนี่ยวที่นี่จะมีเรื่องราวสตอรี่มากมายนะคะท่านผู้ชมมาที่ศาลเจ้าแม่ลิ้มกระเหนี่ยวเนี่ยค่ะจะมีอาเจกของเรานะคะอาเจกคิงนะคะ
ครับเจ็ดกิจกรรม
วันนี้มาก็ต้องมากราบเจ้าแม่ของเรา
ถ้ามาครั้งแรกที่มาไหว้ที่ศาลเจ้านี้นะ
จ้ะ
คือต้องไหว้เทวดาฟ้าดินก่อนหรือว่าชีกงครับ
ข้างนอกเลยยี่กงก่อน
ชีกงแล้วมาที่เสาประตู
เสาประตู
ข้างกระดก
แล้วก็มา
แล้วก็ เชิญเข้ามาไหว้เจ้าแม่ลิ
ลิ้มกระเหนี่ยวเรา
พระหมอ
ฮะ
ไหว้พระหมอองค์ประธานในศาลเจ้า
เออค่ะ
นะเสร็จแล้วก็ไหว้เสร็จ
แล้วก็ไหว้
ธูป3 ดอก3 ดอก3 ดอกทุกที่เลยเสร็จแล้ว
ค่ะ ทั้งหมดกี่จุดพ่อ
ทั้งหมดข้างบนนี้3 จุดแล้วลงข้างล่าง จีจูเอียะ1 จุดเป็น 4ตรงนี้นะ
1 จุด 4ค่ะ
ทีนี้มาไหว้เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวโต๊ะที่
ตัวที่3ค่ะ
3คือไหว้เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวเสร็จแล้วก็ลงข้างล่างเจ้าบาดาล
ลงข้างล่าง ค่ะบาดาลนะ
ครับเจ้าบาดาล
วันนี้ต้องกราบขอบคุณเจ้าหน้าที่จากศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะคะที่โดยเฉพาะอาเจกคิงพาเราครบทั้ง10ฐานมาที่นี่นะคะมีแต่สิ่งดีๆ
เนื่องด้วยผู้จัดการปกครองศาลเจ้านะครับนายธาดาคณานุรักษ์นะครับให้มอบองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับทางคณะทีมงานครับ
โอ้ค่ะต้องกราบขอบคุณทางศาลเจ้าและเจ้าหน้าที่รวมทั้งผู้จัดการนะคะของศาลเจ้าแม่ริมโกเนียที่มีความอนุเคราะห์ในการที่จะให้เราถ่ายทำท้องถิ่นไทยเพื่อประชาชนออกอากาศทุกวันศุกร์บ่าย 2แล้วก็ที่สำคัญนัดไซต์ทุกจุดนั้นมีความหมายทั้งสิ้นวันนี้ต้องกราบขอบคุณ เจ้าหน้าที่โดยเฉพาะท่านเจกด้วยและท่านผู้จัดการ
น้องชาวลิตครับผม
ท่านน้องชาวลิตแล้วก็อาเจกคิง
ใช่ครับผม
แล้วก็ท่านผู้จัดการ
ครับผู้ก็คือ
ท่านธาดา
ท่านธาดาคณานุรักษ์ครับก็คือผู้จัดการปกครองศาลเจ้าลิงจุกเกียงครับผมครับ
ค่ะและท่านได้มอบสิ่งที่เป็นสิริมงคลกับเรา
ครับองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวครับผม
ป้อง เจ้าแม่กิมกระเหนียวรวยรวย รวยมันคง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 เนี่ยค่ะท่านผู้ชม เยี่ยม และที่นี่ก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะคะ พิพิธภัณฑ์เจ้าแม่ลิมโกเหนียวโดยกระทรวงวัฒนธรรม
ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยค่ะเราก็จะมีเกี่ยวกับประวัติขององค์พระในศาลเจ้า เกี่ยวกับประวัติของเจ้าแม่นะคะที่เดินทางมาที่นี่นะคะแล้วก็จะเป็นการแสดงห้องเกี้ยวนะคะ เกี้ยวที่เราใช้ออกแห่งานสมโภชทุกๆปีที่เราจัดขึ้นนะคะ ก็จะตั้งโชว์อยู่ภายข้างในเลยนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เรามาจัดแสดงจัดโชว์ตั้งไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมนะคะ
อิลมีฮาฟิซีเจสาลีครับ
ฮิว
อิลมีฮาฟิซี เจสาลีครับ
เจสาลี
ยาวไหมครับ
ยาวครับแต่ที่สำคัญก็คือในมัสยิดกลางที่จังหวัดปัตตานีเนี่ยก็เป็นที่พี่น้องชาวมุสลิมจะมาประกอบศาสนกิจ
ใช่ครับก็พี่น้องชาวมุสลิมของ3จังหวัดครับก็จะมาประกอบศาสนกิจที่มัสยิดกลางก็จะเป็น5เวลาต่อวันนะครับ
ค่ะ
เป็นพหุวัฒนธรรม ที่น่าสนใจและก็น่าที่จะมาศึกษาหาความรู้และท่องเที่ยวนะครับ
เราอยู่กันที่มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี ที่มัสยิดกลางเนี่ยค่ะก็จะเป็นจุดรวมที่จะทำศาสนกิจ
จริงแล้วปัตตานีก็คนไทยกับมุสลิมคนไทยก็อยู่ร่วมกันตั้งนานแล้วครับไม่มีอะไรครับ
เป็นชุมชนต้นแบบของพหุวัฒนธรรม ซึ่งผมก็ได้เพิ่งประชุมมาของเกี่ยวกับพลังบวรมาครับทุกคนก็คือมีความ รักผูกพันกันความสามัคคีกันครับไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนไทยคนพุทธที่นี่ครับไม่ว่าจะเป็นคนพุทธคนจีนพูดมาลายูได้หมดครับที่นี่ครับ
เราไปอยู่ที่จังหวัดปัตตานี
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน
พบกับรายการท้องถิ่นไทยเพื่อประชาชน Good Governance ทุกวันศุกร์เวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาที ท้องถิ่นไทยเพื่อประชาชน Good Governance สนับสนุนโดยโต๊ะจีนมาลียินดีรับใช้ทั่วราชอาณาจักร 044 461 938 โต๊ะจีนมาลีนครราชสีมา
กันละ10 บาท ราคาแพงไม่ขาย10 นาที15 นาทีหมด ตลาดนัดหาดวอนภา
หาดวอนภา
ชื่อจริงชื่ออานนท์นะครับแล้วก็ที่นี่ธนเฉลิมแสน
ธนเฉลิมแสน
แล้วที่นี่เขาเรียกกันมากๆก็เรียกว่าตลาดนัดของคุณแขก
คุณแขก
คนที่มาขายที่นี่ส่วนมากจะเป็นสวนแล้วมากกว่าแล้วก็เป็นชาวเรือแล้วก็เป็นพวกกิจการที่อยู่ บ้านใกล้เรือนเคียงทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
แล้วก็เราให้โอกาสกับทุกคนคนที่เรามาขายแล้วเราจะส่วนมากจะเป็นชาวสวนชาวไร่คนที่แบบอยู่พื้นล่าง
ประมงเอง
เราช่วยเหลือทุกคน
ส่งเสริมให้เขาแล้วก็ตลาดโอโถงโล่งสบายสะอาดสะอ้าน
พอเราตอนนั้นก็ได้ ความอนุเคราะห์ของกำนันป๊อก กำนันป๊อกก็ให้ที่แปลงนี้ แล้วก็เราก็ทำพื้นที่มากำนันเปาะนะท่านอุตส่าห์เสียสละให้เรา
โอ้
ทำให้ดีที่สุดเพราะอยากให้ชุมชนนะมีรายได้มีเงินมีทองอยู่ตรงนี้
นี่ทายาทของเรา
ครับครับ
ชื่อน้องชื่ออะไรลูก
ชื่อหนึ่งครับ แถวนี้จะเป็นชาวประมงแล้วแม่ค้าส่วนใหญ่ก็เป็นแม่ค้าแบบพื้นที่ที่นี่ครับ
ครอบครัวนี้ มีความที่จะดูแลกตัญญูแล้วก็จะดูแลชุมชนเพราะฉะนั้นทุกคนก็ได้เห็นรอยยิ้มพ่อค้าแม่ขายอัธยาศัยดี
หนึ่งอาหารต้องสะอาด ของต้องอร่อย ทำให้มีคุณภาพ เดี๋ยวคนเข้ามาหาเราเองร้านค้าโนเนมมาไม่เอาเราจะเอาร้านที่ทำด้วยมือเอาไปโชว์เลย
ใครที่มาบางแสนอย่าลืมว่าแวะมาที่ตลาดหาดวอนนภายินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะท่านผู้ชมจะเห็นนะคะวันนี้เรามาหลายน้องก็หนูเล่นกันอย่างมีความสุขนะครับวันนี้บรรยากาศของ องค์การบริหารส่วนจังหวัด ชลบุรีนะคะที่เราเห็นอยู่เนี่ยค่ะมีความสุขกันมากๆเลย
วันไหลบางแสนเนี่ยก็เป็นประเพณีที่เก่าแก่ของชาวบางแสนชาวแสนสุขนะครับก็เป็นสิ่งที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับก็ได้ร่วมกับทางเทศบาลเมืองแสนสุข ได้จัดขึ้นนะครับเป็นประจำทุกปี การก่อพระทรายนะครับการก่อพระทรายแต่ละประเภทโอ้โหยิ่งใหญ่สวยงามเรื่องของการละเล่นพื้นบ้านนะครับมีมวยทะเลมีอะไรต่างๆมีการแข่งแกะหอยนางรม มีการทำขนมไทยมีกวนกะละแมอะไรต่างๆเหล่านี้ แต่ช่วงเช้าก็จะมีการ ใส่บาตรอาหารแห้งทำพิธีสงฆ์อะไรต่างๆเหล่านี้
นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้บางแสนเราถือว่า ติดตลาดแล้ว
วันไหลบางแสนเนี่ยตั้งแต่ผมจำความได้เราก็เห็นแล้วนะฮะแล้วเราก็มาร่วมงานวันไหลบางแสนเนี่ย ตั้งแต่จำความได้นะพูดง่ายๆนะครับตั้งแต่จำความได้แล้วก็มากับคุณแม่คุณพ่อ นะครับเพราะสมัยก่อนคุณพ่อก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันจนกระทั่งมาเป็นนายกเนี่ย
ก็ดีใจอะค่ะที่ว่าเราเลี้ยงลูกได้ดีมีคนชื่นชมอะไรอย่างเงี้ย
มีการสืบสานวัฒนธรรมไทยมีการ เอาประเพณีเก่าๆเนี่ยกลับมา
และนี่ค่ะประเพณีวัฒนธรรมในการก่อพระเจดีย์ทรายในทุกตำบลทุกอำเภอของจังหวัดชลบุรีวันนี้เราจะเห็นว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีได้ส่งเสริมเรื่องราวของการท่องเที่ยวศิลปะวัฒนธรรมและการกีฬา
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน